คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งร้อยบนนะครับนะครับ วิ่งร้อยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ วิ่งร้อยบนหนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าครับ สถิติเก้างวดซ้อนครับเก้างวดซ้อนนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยแล้วหลังจากที่เรากดติดตามเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูในวิธีการคำนวณและเก็บสถิติและคำนวณไปด้วยกันนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ที่ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสน รางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสี่บวกด้วย หลักหน่วยหลัง หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่าง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหลังครั้งที่สอง หน่วยหลังครั้งที่สอง บวกเข้าไปนะ เก้าสี่ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เก้าสี่ สามสิบหก ก็คือหกบวกด้วยศูนย์ได้หก หกบวกด้วยศูนย์ได้หก หกบวกด้วยหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกด้วยสี่ สิบสองบวกด้วยสี่ สิบสองบวกด้วยสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกด้วยห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้ผลรวมยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยสาม ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยสามเป็นยี่สิบสี่ สี่บวกสี่คงที่ เห็นไหม สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกด้วยเจ็ดครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าใส่ห้า ได้ห้านะครับ ได้สี่แปดห้าในตำแหน่งของหลักร้อยนะหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็เลขห้า เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าแล้วเรามาดู ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์บวกด้วย เจ็ดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบสองไหม ยี่สิบสองบวกด้วยสาม ยี่สิบสองบวกด้วยสามเป็น ยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกด้วยสี่คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกด้วยเจ็ดคงที่เก้าบวกด้วยเจ็ดเป็นสิบหกใส่หกได้ห้าเก้าหก นะครับหนึ่งมีนาคมหกห้าครับหนึ่งมีนาคมหกห้าออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ดอ่ะหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขเก้านี่ เข้ามาหลักร้อย หนึ่งมีนาคมหกห้าครับเรามาดู ศูนย์คูณสี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วย เจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วยสาม บวกด้วย หกบวกด้วยหนึ่ง นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบห้ามากดเครื่องเลขตามนะ ยี่สิบห้าบวกสามเป็น ยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่คงที่แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้แปดสองเก้า สิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม นะครับเลขแปด เข้ามาหลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม เจ็ดสี่ยี่สิบแปดแล้วคือแปดบวกด้วย อ่าลืมบอกไปนี่เลขแปดเข้ามานะ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด แปดบวกด้วยสามบวกด้วยเก้าบวกด้วยห้าบวกด้วยแปด บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาผลรวมนะได้ สี่สิบสามเท่าน้องไหม สี่สิบสามบวกสาม สี่สิบสามบวกสามเป็นสี่สิบหกใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ดได้หกศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งเมษายนหกห้าครับออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองหนึ่งศูนย์นะครับ เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนหกห้าครับเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองหนึ่งศูนย์นะครับเก้าสี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหกก็คือหกบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยเก้า บวกด้วยแปด บวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบหกไหมยี่สิบหกบวกสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้า บวกด้วยสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกด้วยเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ได้เก้าสามศูนย์ หนึ่งเมษายน สิบหกเมษายนหกห้าออก สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขอะไรเลขเก้าป่ะ นี่เลขเก้าเข้ามาจริง สิบหกเมษายนหกห้าครับ เรามาดู สี่ หลักแสนคูณสี่ สี่ สี่ สาม สี่ สิบสอง ก็คือสอง บวกด้วยแปด บวกด้วยสอง บวกด้วยแปด บวกด้วยห้า บวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สามสิบสามไหม สามสิบสามบวกสาม สามสามบวกสามเป็นสามสิบหกใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด ได้หกศูนย์เจ็ด สองพฤษภาคมหกห้าครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า นะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขอะไร เลขหก เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สองพฤษภาคมหกห้าครับ หกสี่ยี่สิบสี่ ก็คือสี่บวกด้วยเก้า บวกด้วยห้า บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสาม บวกด้วยสอง อ่ะ บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดไหม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ที่ได้ สี่ สี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ดไหมใส่หนึ่ง ได้ศูนย์สี่หนึ่ง สิบหกพฤษภาคมล่ะ สิบหกพฤษภาคมออกหนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออกศูนย์หก หลักอะไรเอ่ย หลักหลักหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคือเลขศูนย์ใช่ไหมเลขศูนย์เข้ามารางวัลที่หนึ่ง สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับ หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก หนึ่งคูณสี่ได้สี่ บวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสาม บวกด้วยสอง บวกด้วยหก บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบแปดไหม ยี่สิบแปดบวกสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ที่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สองได้หนึ่งห้าสอง หนึ่งมิถุนายนครับ ออกสามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกศูนย์สอง นะครับ เลขหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเลขอะไรเอ่ย หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งมาจริงไหมมาจริงหนึ่งมิถุนายนหกห้าครับสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกสองเก้าศูนย์สองหลักแสนคูณสี่สิบสามสี่สิบสองก็คือสองบวกด้วยสองบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยหกบวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับยี่สิบห้าไหมยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกสามยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปดเศษแปดแปดบวกสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใส่สองสองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้แปดสองเก้านะครับหลักร้อยต่อมาครับเรามาดูแปดสองเก้าใช่ไหมครับเลขอะไรเอ่ยเลขแปดครับเลขแปดเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับต่อมาครับเรามาดูสิบหกมิถุนายนหกห้าครับสามหนึ่งหกสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองตัวละออกเก้าสองนะครับต่อมาเรามาดูสาม สาม สี่สิบสองคือสองบวกด้วยสองบวกด้วยสองบวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดมายี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่นะสี่บวกสี่ที่เป็นแปดใส่แปดแปดบวกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าใส่ห้าครับอ่ะหลักร้อยอันนี้เป็นสูตรของวิ่งร้อยบนสูตรที่หนึ่งกดติดตามเพื่อได้ตัวเลขนะครับดูเสร็จสถิตินี้เก้างวดครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับแชร์ลง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับสวัสดีครับ